ผู้ฟัง ตามหน้าที่ <coughs> ภัย เฮาเกิดมาอยู่กับภัย ภัยทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภัยเบิดในโลกนี้ บ่ว่าจะเป็นชิ้นใด บ่ว่าใหญ่ บ่ว่าน้อย ปลายเข็มน้อยๆ มันยังเป็นภัยต่อเฮา ภัยทุกอย่างก็บ่แม่นสิ่งนั้นที่เป็นภัย บ่แม่นของที่อยู่ในโลกนี้ บ่แม่นภัยที่เฮาคิดว่ามันเป็นภัย มันบ่ได้เป็นภัย อยู่ที่เฮาบ่ยอมรับ เฮาบ่เคยยอมรับความผิดพลาดเฮา เฮาบ่เคยยอมรับความจริง ถ้าเฮารู้ความจริงแล้ว เข็มมันก็เป็นเข็ม ปลายมันก็เป็นปลาย แหลมมันก็บ่ได้เป็นหยัง เฮาดันเอามือไปตำมัน เข็มมันสิอยู่ซื่อๆ มันมาแทงเฮาเป็นไปบ่ได้ ภัยนั่น อาการนั่น รูปลักษณะนี้ก็ไม่ใช่ภัยบัดนี้ เป็นเพียงแค่สิ่งนี้ อาศัยสิ่งนี้ ถืกสิ่งนี้ มันเป็นจั่งซี้ เท่านี้ ไม่ได้เป็นไร นี่คือความจริงของโลก บัดนี้ภัยจริงๆ เป็นจั่งใด ภัยคืออารมณ์ที่เกิดมีความรัก โลภ โกรธ หลง นี่คือภัยในวัฏสงสาร ภัยที่จะนำไปสู่ความเกิดอีก เกิดหยัง เกิดรัก เกิดโลภ เกิดความโกรธ เกิดความหลง ของหมู่นี้นำไปสู่ภพภูมิต่อไป โกรธก็เป็นเปรต เป็นผี เป็นอสุรกาย หวง โลภ หึงไว้ ก็เป็นเปรต อิจฉาพยาบาทก็เป็นอสุรกาย เป็นทุกอย่าง อบายสี่นี่ อบายสี่นี่ บ่มีหยังนำไปสู่การเกิดในอบายสี่ อบายสี่นี่น่ากลัวที่สุด ก็รัก โลภ โกรธ หลง เห็นว่ามันเท่าใดซั่น อบายสี่ก็มาจากตัวนี้ล่ะ สิ่งต่างๆ ถ้าเห็นว่าเขาเป็นปกติ ภัยกับเฮาสิบ่มี ถ้าเฮารู้ว่าภัยคือหยัง เอ้า ภัยบ่แม่นสิ่งนี้ ภัยบ่แม่นสิ่งนี้ ภัยบ่แม่นอันนี้ ภัยบ่แม่นตรงนั้นตรงนี้ แต่ภัยมันเกิดขึ้นตรงเดียว คือตรงที่ใจเฮา ใจเฮามันสูน เฮาสูนให้จักอันแล้วตั้งแต่เกิดมา เอา แล้วสูนมันอยู่ไส เอา เฮาฮักมาจักอันแล้ว อันที่เฮาฮักน่ะมันพลัดพรากมาตั้งโดนแล้ว เฮายังมี คือยังมีอยู่ความฮักเฮานี่ ความฮักมันเกิดอยู่ไส เกิดอยู่ใจดวงเดียว ความโลภเนี่ย เอาก็เคยโลภมาแล้ว ก็เคยได้หลายได้หน่อยมาแล้ว มื้อนี้มันคือยังมีอีก มันเกิดอยู่ไส มันแม่นสิ่งของบ่ เนี่ย ความหลงเนี่ย หลงฮัก หลงแพง หลงเก็บ หลงกำ สิ่งนั้นก็ได้สลายหายไปต่อหน้าต่อตาเฮา แม้แต่บุคคลที่บ่อยากให้ตาย บ่อยากให้จาก หลงว่าบุคคลนั้นจะบ่ตาย หลงว่าบุคคลนี้คือความฮัก ความทุกอย่าง เขาก็ไปต่อหน้าต่อตาเฮา หรือว่าเขาก็ทำลายเฮาต่อหน้าต่อตาเลย พลิกจากสิ่งหนึ่งไปเป็นสิ่งหนึ่งซื่อๆ <coughs> พลิกจากการคาดการหวังในของสิ่งนั้น อันนั้นอันนี้ เพื่อจะเจอกับสิ่งที่อีกด้านหนึ่ง เจอกันก็เพื่อพลัดพราก ถ้าเฮารู้จั่งซี้ บ่ต้องดีใจ บ่ต้องเสียใจ เดี๋ยวก็จากกัน เบิ่งดีๆ ว่าความเกิดมันอยู่ไส เพราะพระพุทธเจ้าตรัสออกมาบอกว่า เกิดที่ไหนดับที่นั่น แต่เฮาไปดับด้วยความอยากได้ก็ต้องได้ ได้มาแล้วมันคืออยากได้อีก มันดับบ่ถืกหม่อง เกิดอยู่ที่ใจ อาศัยสิ่งที่ตา หู จมูก ลิ้น กายกระทบ กายนี่อยากสัมผัสก็เลยเกิดความอยากได้ จับเข้าไป บายเข้าไปก็เลยเกิดความหลง หลงเข้าไปก็เลยเกิดความยึดว่านี่ของเรา สุดท้ายเกิดอุปาทานขึ้น คือยึดเข้าไปทุกอย่าง ต้องกลับมาเจอกันอีก เพราะบ่รู้ความจริงหยังเลย เขาเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ย เนี่ย เบิ่งเลยว่าอบาย 4 น่ะมาแต่ไส สิ่งที่พวกเฮาย้าน แต่พวกเฮาเฮ็ดอยู่น่ะ สิ่งที่พวกเฮาย้าน คือย่านตายเนี่ย แต่หาเฮ็ดอยู่ซุอันนี่ตาย ถ้านั่งอยู่ซื่อนี่ยังพอสิรอดอยู่ แต่ผู้ใดบอกว่าย้านตาย แต่ว่าดิ้นไปนั่นไปนี่ บ่อยู่บ่เซานี่ นี่ย้านจั่งใดเอา นี่บ่แม่นย้าน เนี่ย นี่วิ่งหาความตาย ทุกคนมีจุดที่ดับ มีจุดที่ดับ เป็นของบุคคลคนเดียว สถานที่ที่จะดับ บางคนไขว่คว้าอยากไปนั่นอยากไปนี่ ไปด้วยความลำบากก็ต้องไป แต่ไปแล้วก็ไปตาย นั่นคือดิ้นรนไปหาจุดที่เจ้าของดับชาติก่อน ดับอยู่ไส เกิดอยู่ไสบัดนี้ เกิดอยู่หม่องใดก็อย่า แล่นหาหม่องดับ พวกเฮานี่ก็แล่นหาหม่องดับ แต่บังเอิญมาพ้อศาสนา มารู้หลายขึ้นรู้หลายขึ้นก็พยายามเฮ็ดความจริงให้มันเกิดกับเจ้าของ อย่าเชื่ออย่าเชื่อ บางคนที่ยังบ่เคย พบบ่เคยพ้อธรรมะเนี่ย ยังเชื่อเลยว่าขอให้ได้เกิดมาอีกพู้นน่ะ ชาตินี้เที่ยวไห้เที่ยวหัวเที่ยวเจ็บเที่ยวปวดเที่ยวขี้เที่ยวเหี่ยว บ่เห็นความทุกข์เห็นบ่ ย้อนบ่เห็นของพวกนี้ล่ะก็เลยอธิษฐานมาเกิดอีก อยากเกิดมาเกิดมาแล้วอธิษฐานให้ครบทั้ง32ส่วนส่วนใดมันบ่มีทุกข์ส่วนใดมันบ่ปวดส่วนใดมันบ่เจ็บเนี่ยขาดไปสักส่วนมันก็สิบ่ดีอยู่บ่ เนี่ยคือความหลงกาย หลงว่ามันสมบูรณ์แต่มันก็สมบูรณ์ไปด้วยความทุกข์ความลำบาก ประคองไว้ได้ยากเห็นบ่การไปการมาประคองยากบ่ บ่ให้มันล้มบ่ให้หนามมาเทิ่มมาแทงบ่ให้โรคภัยมาใกล้ หนาวแน่ก็เห็นบ่ป้องกันหาหยังมาหุ้มมัน ทุกข์ปานนั้นยังบ่เห็นอีก รักษาให้พ้นภัย ภัยมีสองอย่างโลกนี่ภัยเกิดจากกาย แล้วก็ภัยที่เกิดกับใจ ภัยที่เกิดกับกายไม่มีอะไรนอกจากความเป็นธรรมดานะ แต่ภัยที่เกิดกับใจนี่ไปสู่ชาติหน้า ภัยที่เกิดกับกายเรียกภพ ถ้าเอาภพไม่อยู่ ภพว่าซั่นเอากายไปเห็นนั่นเห็นนี่เอากายไปถืกนั่นถืกนี่เอากายไปแทงนั่นแทงนี่อันนั้นอันนี้มาแทงกายนี่พบแล้วเจอแล้วนี่ พบแล้วเจอแล้ว แต่ ชาติหน้าจะมีบ่มีขึ้นอยู่กับใจเด้บัดนี้ ภัยถ้าเกิดขึ้นอยู่กับใจใจ ใจเป็นภัยจังไดคือเห็นผิด เห็นว่าสิ่งนั้นมาเฮ็ดเฮาเห็นว่าเกิดจากสิ่งนี้เห็นว่าสิ่งนี้นี่ล่ะคือความหนักมาทับเฮา นี่คืออันนั้นอันนี้ที่เฮาคิดเอาเอง ความจริงที่อยู่ต่อหน้านี่เป็นจริงตลอด พันคนหมื่นคนแสนคนล้านคน เห็นสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งสิ่งเดียวที่เห็นนำกันเบิด แต่จะเชื่อบ่คือกันจักคน เบิ่งดูว่ามันแตกต่างกันมันทำลายกันเพราะหยังเพราะความเชื่อ ผู้นั้นก็เชื่อว่าจังซั่นผู้นั้นก็เชื่อว่าจังซี่แต่สิ่งที่ตาเห็นปฏิเสธบ่ได้จักคน เห็นบ่มองไปเกิด ถ้ายอมรับเข้าไปตรงกันเนี่ย มันสิเกิดไสล่ะมันเห็นจริงตามความจริงจริงๆนั่น ความเกิดบ่มีเกิดความเกิดหมายถึงเกิดไปติไปเตียนนั่นล่ะ ไปว่ามันสั้นมันยาวมันขาวมันดำมันหนักมันเบามันหนามันลึกมันตื้น ทั้งที่เขาอยู่ซื่อๆเฮามาเกิดมาพ้อเขาต่างหาก นี่คือภัยของใจ ภัยของกายเฮาหลงเห็นบ่ เฮาหลงมารักษาภัยของกายอย่างมหาศาลเลย ภัยที่เกิดขึ้นอยู่กับใจคือรักโลภโกรธหลงสูนเครียด บ่พอใจพอใจนี่บ่ได้สนเลยขอให้กายกูรอดกายกูได้จังสั้นจังซี่ และพ้นจากอันนั้นอันนี้นี่นะ ที่นี่เขามารักษาแต่กายหลายสุดท้ายเขาก็แสดงความจริงให้เบิ่งบ่เผากับฝัง เนี่ย เขาจะไปให้ค่าอีหยังมันหนักหนา ตายอยู่แล้วรับประกันได้ตายแน่นอน เฮามามีร่างกายนี่เพื่อว่า เอามาพิสูจน์ใจ ให้ใจได้เห็นจริงให้ใจได้ถอดได้ถอนจากอุปทานการยึดมั่นถือมั่นถอดถอนออกจากการไปติไปเตียน ยามเขาบ่ให้ว่าเขาบ่ดียามได้นำเขาผัดยิ้มเนี่ยนะมันหลงแบบนี้นะ แต่การได้การให้การเสียหยังมันเป็นปกติของโลกนี่ ใจเฮาที่มันหลงอยู่ตอนนั้นนะแก้ ชาติหน้านี่บ่ถือว่าหนักนะ แต่ดับลงไปนี่หนัก ดับลงไปนี่เขาจะรู้เบิดจิตดวงเนี่ย จิตที่มันสิงอยู่ในร่างเนี่ย เฮานี่สิงอยู่ในร่างเนี่ย เฮาก็เคยสิงอยู่ในร่างหมูร่างหมาเคยเป็นเบิดนั่งอยู่นี่ขี้ไก่เดือนก็เป็นเบิดทุกอย่าง คันสั่นเฮาเหลียวเห็นหยังปั๊บเฮาสิรู้เลยโอ้มันคันเนี่ยเนาะมันเก่าโอ้มันขี้เหี้ยนเนาะรู้เบิด เพราะเคยเป็นมาเบิด มาหลงชาตินี่เขาว่าหมาเอ้ยเครียดยังไงเห็นบ่ใจมันบ่เห็นจริงใจมันบ่รู้จริงใจบ่จริง เว้ยเอ้ยศูนย์ให้เขาเอ้า คันเฮาบ่เคยเป็นเฮาเป็นหยังต้องไปตอบรับจังซั่น เฮาตอบรับนี่แสดงว่าเฮารู้แต่เฮาหลงศูนย์ตัวซั่น น่า เป็นมาเบิดแล้ว <coughs> ถึงได้มาพ้อธรรมะ 2,567 ปีแล้วเด้อ เหลืออีกเท่าใด 5,000 ปีอ๋อ พระพุทธเจ้าตั้งศาสนานี่ขึ้นมาศาสนาของพระศาสดาโคดมเนี่ย ตั้งขึ้นมา 5,000 ปี ว่าฮอดเพิ่นไปบ่ได้เลย <coughs> เพิ่นให้มา 5,000 ปีนี่ นี่มันไก่ครึ่งแล้วดิ แล้วรู้ได้จังไดว่า เหลืออีกค่อนๆ เฮาสิได้เกิดมาเป็นคนอีกเฮาสิได้แก้ไข เห็นบ่ครูบาถามพระถามเณรว่า ไผที่ครูบาบ่พาออกไปนั่งขดนั่งแข็งบ่ไปสั่งผู้นั้นฮักผู้นี้ ไผที่ต้องไปงานสงงานศพมันรอดจังไดไปพิจารณาเอาครูบาบอก ไปแล้วบ่ต้องไปสั่งผู้ใดบ่ต้องไปเอาตาไปกระทบกับ ความพอใจบ่พอใจ รอดมาได้ผู้ที่เอาชีวิตแลกไว้ ควรจะเอาไปพิจารณาแล้วก็เห็นค่าของจิตใจเจ้าของอย่าเอาไปเฮ็ดเล่น ไปแต่ละงานนี่เฮาไปเล่นเล่นกับกายแต่ใจมันได้อีหลี แม้แต่เว้าออกไปเล่นๆก็อย่าเฮ็ดออกไปเล่นๆก็อย่าใจมันได้รับอีหลี เห็นบ่ว่าพวกเฮาโยงมันไปดึงมันไปคือบ่มีหยังนี่ล่ะ แต่ไปแต่ละงานเต็มๆทั้งนั้นเลยนะเกิดทั้งนั้นเลยไปตรงไหนแน่บ่สั่งไปตรงไหนแน่บ่พอใจไปตรงไหนแน่พอใจไปตรงไหนที่มันบ่มีของอบาย 4แน่ เกิดขึ้นอยู่ตลอด เพราะหยัง เพราะเหตุการณ์ หรือประเพณีหรืออิหยังก็อย่างนี่คือเป็น สาเหตุที่ให้เฮาเข้าไปเห็นไปพบไปเจอ เป็นเหตุที่เฮาบ่ต้องไปมันก็บ่มีเหตุให้ได้ผล แต่เฮาก็สู้กับความหลงบ่ได้ก็หลงว่าเป็นเราอีกบัดนี้เห็นบ่ที่เฮาไปนี่ หลงว่าเฮามีเฮาและจะมีเฮาไปตลอดสำคัญขนาด มื้อนี้ลองเป็นหยังลองบ่ไม่มีเราลองดูสิ สิ่งที่เฮ็ดแล้วมันบ่ได้อีหลีน่ะ โอ้เข้าไปแต่ละงานสูญเสียสูญหาย พังทลายไปบ่แม่นน้อยๆนะ แค่พระไปงานนี่โอ้ยฮ้อนจังซี่นั่นน่ะมันบ่มีฮ้อนดิ มันบ่มีฮ้อนบ่มีหยังแต่พระอ้าปากออกนั่นล่ะเกิดแล้วเห็นบ่หั่นเกิดแล้วกับสิ่งที่เป็นธรรมดา นับประสาหยังกับพวกเฮาไปเดี๋ยวเห็นอันนั้นว่าอันนั้นเดี๋ยวเห็นอันนี้ว่าอันนี้เปลี่ยนจากธรรมชาติไปเป็นอัศจรรย์เบิด อัศจรรย์คือสิ่งที่มันบ่คาดคิดบ่คาดฝันนั่นล่ะเป็นได้เบิด ทั้งที่ตามันก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นอันนั้นล่ะ นี่น่ะภพหน้าภูมิหน้าไปไสที่บ่มีเพราะไม่เห็นจริงเหมือนกับ ถ้าให้เปรียบความจริงนี่ เหมือนกับเฮาไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเฮาไปเว้าว่ามันเป็นจังซั่น กลับมานี่ เฮาต้องรู้ว่าเฮานี่ตั๋ว และมื้อใดที่เฮากลับไปฮอดตรงนั้นไปเว้าความจริงตรงนั้นเว้าจริงๆตามความจริงเฮาสิรู้สึกสบายเฮาสิหลุดออกจากสิ่งนั้นเลย เหมือนกันกับโลกนี่ มีหยังที่เฮาไปเอ่ยออกแล้วเฮาบ่สงสัยบ่ บ่มีดอก อันนี้ได้บุญเนี่ย นี่บุญเป็นจั่งใดบัดนี้ เอาสงสัยแล้วนี่ บุญเป็นโตจั่งใด บุญเป็นนั่นน่ะ สงสัยล่ะ บัดนี้สิ่งที่เฮาไปเว้าออกจากความจริงที่เขาเป็น นั่นล่ะความสงสัยเฮาล่ะ ไปบอกว่าขาวจั่งซี้ อี มันขาวแบบใดล่ะ มันเป็นจั่งใดขาว ขาวก็นี่ก็คือเอิ้นขาว ขาวหน่อยก็นี่ก็คือเอิ้นขาว อันใดมันขาวกันแน่ เห็นบ่ แค่นี้ยังแก้บ่ได้เลย บัดนี้เฮามาเบิ่งความจริงดู มันก็บ่ได้ขาวหน่อยขาวหลายขาวหยังดอก มันเป็นของมันจั่งซั้นล่ะ จบเลย จบเลย บ่เกิดที่ใดอีก บ่เกิดเพราะบ่มีความสงสัย เห็นแท้แล้วว่ามันเป็นของมันจั่งซั้น นี่นะ ดับลงจั่งซี้ ดับที่ใจเฮานะ บ่แม่นไปอยากให้ผู้อื่นเอิ้นนำ เหมือนกับการฟังธรรมนี่แหละ ฟังธรรมเพื่อสอนใจ นั่นก็เห็นเพื่อจะแก้ไขที่ใจเจ้าของดวงเดียว ไม่ได้เกี่ยวกับใคร แต่อาศัยกันและกัน เกิดความหลง อาศัยกันอีกบัดนี้ เพื่อจะเห็น เพื่อจะพ้อ ดับลง ดับด้วยตัวเองนะ ถ้าเฮามัวไปสอนผู้อื่นว่า โอ้ย อันนี้บ่แม่นขาว บ่แม่นนั่น บ่แม่นนี่ มันก็ยังบ่ดับของตัวเอง ต้องดับที่ใจเฮาก่อน เห็นจริงตามความจริงจริงๆ เห็นจริง เห็นจั่งซั้นล่ะ แต่การเห็นจริงนั่นหลง หลงเอิ้นว่านั่นว่านี่ พอเห็นจริงก็มารู้ให้มันจริงๆ กับพระธรรมนั่นล่ะ รู้จริงเห็นจริงตามความจริงเด้บัดนี้ ตามความจริงเขาเอิ้นจั่งซั้นก็เอิ้นไปนำเขา สมมุติน่ะ ตามความจริงต้องใช้สมมุติถึงจะรู้เรื่องกัน กะใช้ไปนำเขา บัดนี้รู้จริงเห็นจริงตามความจริง จริงๆ แล้วนะมันมีบ่ จริงๆ แล้วนะมันเป็นตามสมมุติบ่ จริงๆ แล้วมันจะคงทนอยู่ไปตลอดกาลบ่ จริงๆ แล้วมันจะบ่มีหยังสักอย่างในโลกนี่ เพราะมันบ่มีหยัง แม้แต่ที่อันที่เฮาเอิ้นอยู่หั่น มันก็บ่แม่นอันที่เฮาเอิ้น มันก็บ่มีหยัง เห็นบ่ มันบ่ได้มีหยัง ถึงมาสรุปลงมื้อนี้ให้ว่า สิ่งต่างๆ เขาจะเป็นอยู่จั่งซั้นล่ะ ให้เฮาเชื่อความจริง เฮาอย่าไปอยากให้สิ่งนั้นเป็นจั่งซั้น สิ่งนี้เป็นจั่งซี้ ตามความเชื่อ อย่าตามความปรารถนา คืออยู่ในอบาย 4 นั่นล่ะ รักโลภโกรธหลงล่ะ อยากให้มันเป็นจั่งซั้น อยากให้มันเป็นจั่งซี้ อยากให้มันได้จั่งซั้น อยากให้มันมีจั่งซี้ มันก็เป็นของมันจั่งซั้น บ่มีผู้ใดมาสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ มีอย่างเดียวคือมาเปลี่ยนแปลงจิตใจดวงที่มาสิงอยู่ในร่างนี่ ก่อนที่มันจะไปสิงอยู่ในร่าง ที่มันมีขาหลายกว่านี้ อันที่ว่าฮักกันเฮ็ดให้กันบ่มีดอก เฮ็ดให้เจ้าของ เพราะว่าเจ้าของก็เห็นอยู่ว่าเจ้าของเฮ็ดยังไปอ้างว่าสิเฮ็ดให้ผู้นั้นผู้นี้ อันนี้คือสิ่งที่ผิดที่สุด เสียหายที่สุดสำหรับพวกเรา เครื่องปิดกั้นว่าบ่ให้เฮ็ดก็ว่าเฮ็ดแล้วมันไปเฮ็ดให้เขา เฮ็ดให้ผู้นั้นเฮ็ดให้ผู้นี้ ทั้งที่เจ้าของเฮ็ดอยู่หั่นเฮ็ดให้เจ้าของนี่เฮ็ดแล้วก็เจ้าของแล้ว เฮ็ดบ่แล้วก็เจ้าของบ่แล้ว หั่นน่ะ ยังสิไปเชื่ออยู่ ถิ่มซะความเชื่อ อย่าอยากท่า อย่าอยาก รอคอยอิหยัง บ่มีไผดลบันดาลให้พวกเฮาได้ เฮ็ดเอง เห็นเอง รู้เอง รอดเอง ปัจจตังคือรู้ รู้เอง วิญญูชน ผู้ที่เพิ่นบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ตรงใด บริสุทธิ์ตรงจิตใจนี่นะ บ่ไปติไปเตียนเนี่ย ใส่ไปซื่อๆ แต่บ่มีอารมณ์รอดจากภัยแล้ว แต่ของพวกเฮาบางทียังไปสร้างภัยไว้ โดยบ่รู้ว่านั่นคือภัย สร้างไว้แล้วมาถืกด่าทีหลัง มันเป็นภัยนี่หว่า อันนั้นก็บ่ได้เป็นภัยเด้ เป็นแค่เหตุ เหตุให้เกิดเป็นอารมณ์ทางในเฮา เห็นบ่ ทุกอย่างเข้ามารวมที่จิตดวงเดียว เห็นบ่ เทศน์มื้อเช้านี่ ว่ายืนหัวอยู่หน้าวัด เทศน์หลวงพ่อนั่น เทศน์มื้อเช้านี่ อยู่วัดบ้าน เจ้าอาวาสก็เจ้าอาวาสบ้านว่าซั่นนี่ เว้าไปเว้ามา ความบริสุทธิ์ที่เฮามีก็ไปจับเอาได้ว่า มันเทศน์อยู่หั่น มันเทศน์เพื่อเงิน มีวรรคใดเนี่ยมันบ่มีเรื่องเงินเข้าไปเกี่ยว เห็นบ่ มันบ่บริสุทธิ์นะแบบนั้น เอ้ย ถ้าสมัยสมัยหนึ่งก็ว่าดี ดี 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 แต่ผู้ที่ละดีไปแล้วนะ จะเห็นว่ามันบ่ดี และมันบ่ดี บ่มีหยังทั้งสิ้น แต่มันเห็นชัดว่าพูดออกไปในเรื่องเงินเต็มๆ เลย อยากได้ บ่ต้องจำเป็นต้องไปเทศน์เอา บ่อยากได้ก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดอิหยังทั้งสิ้น ถ้าเหตุมันพอในชาติก่อน ชาติหน้า ชาตินี้ เฮ็ดจั่งใดมันก็ได้ เห็นบ่ สิ่งที่เฮาบ่อยากได้ บางทีเฮาบ่ได้ไขว่คว้าหยังเลย เฮาคือได้ สิ่งที่บ่อยากเสียรักษาปานใด เป็นหยังมันคือพังสลายหายไปต่อหน้าต่อตา เพราะเหตุจากชาติก่อนกับชาตินี้ เฮาเฮ็ดไว้จั่งใดก็ได้จั่งซั้น คือแม่นกเนี่ย ไปเลาะหาขี้กระเดือนเลาะหาแมงหาหยังมายัดปากลูกนะตอนลูกน้อยๆสุดท้ายก็งูเกี่ยวขึ้นไปก็ไปคาบลูกมันอีกามาจิกกินสีกหัวสีกหางเนี่ย หั่นน่ะ ขนาดรักษาดีปานนั้น แต่เห็นบ่หามาให้ลูกกินลูกก็ถือเขากินมันก็เป็นของมันอย่างสั้น เหตุให้จังไหนผลก็ได้อย่างสั้น <coughs> ให้รู้เด้อว่าภัยในโลกนี่อย่าไปตีอันที่มาต่ำหน้าต่ำหลังกายเฮา แต่ภัยที่มันเกิดเป็นอารมณ์นี่ นี่ล่ะคือหม่องเกิด สิด่าคนสักคนนี่คันบ่เกิดเป็นอารมณ์แล้วจ้างก็บ่เกิดของสิ่งนั้น ชัดบ่บัดนี้ คันบ่มีความฮักมันบ่เฮ็ดสิ่งใดให้มันเกิดกับคนบุคคลนั้นดอก คันบ่ซังคักๆหรือว่าเครียดคักๆซังอีหลีอีหลอ มันบ่เฮ็ดให้มีดอกการเกิดไปยิงเขาตายหั่นน่ะเห็นบ่ ชัดบ่พระธรรมน่ะ เอาความจริงนี่มาเว้าการเกิดคือการต่อภพต่อภูมิออกไปอีก ฮักก็บ่ต้องแสดงเพราะว่ามันจะเกิด เกิดไป เอาอกเอาใจเกิดไปนั่นซังก็เกิดไปแกล้งไปขัด ไปเฮ็ดให้เขาลำบากเห็นบ่มันเป็นการเกิดเบิด ถ้ารู้ว่ามันเกิดอยู่ที่ใจแล้วดับลงไปดับลงไปดับด้วยการซอยเจ้าของ ซอยเจ้าของอย่าไปเกิดอีก นั่นล่ะรักษาตนให้พ้นภัยภัยจากอารมณ์ ทุกอย่างเลยปวดเหี่ยวมันยังเป็นอารมณ์ปวดขี้มันก็เป็นอารมณ์คันไปว่าทันมันน่ะ แต่เฮาก็บ่เคยเห็นว่ามันเป็นทุกข์จักเทื่อเห็นบ่ ปวดขึ้นมาฟ้าวแล่นจั่นโลด ลองถ่าเบิ่งเด้ออยากรู้ว่ามันทุกข์บ่ ลองถ่าเบิ่งปวดเหี่ยวปวดขี้ยืนอยู่หั่นล่ะ จะเห็นเลยว่ามันทุกข์ขนาดจะเอาลมหายใจเฮาขาดได้บ่น่ะ แต่เฮาบ่เห็นทุกข์เพราะเฮาบ่ทนจักเทื่อ ถ้าเฮาทนเบิ่งจ้างก็บ่อยากมาอยู่ในร่างนี่ มันจะเอาเฮาใจขาด <coughs> อ่ะนี่เสียงหน้าเสียงหลังมาแล้ว อ่ะสาธุ